สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตื่นมา 7:30 น.เช้านี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะคะ ก็เรียกว่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเช้านี้นะคะ แต่สายๆเดี๋ยวคงจะร้อนน่าดูนะคะ เช้านี้ตื่นขึ้นมาหน้าสดนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้หน้าเด้งขึ้นริ้วรอยจืดจางลงนะคะ แล้วก็ตรงร่องบริเวณร่องแก้มนี้เริ่มยกขึ้นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ เริ่มยกขึ้นแล้วค่ะ ก็แสดงว่าสเต็มเซลล์เริ่มได้ผลแล้วนะคะ การกินสเต็มเซลล์ก็ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวจะสวยจะ ดูสุขภาพดีได้นะคะ เราจะต้องดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนให้เป็นเวลากินให้เป็นเวลาด้วยนะคะ เรียกว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ปรับเปลี่ยนชีวิตวงจรชีวิตของตัวเองใหม่นะคะ อย่างคุณแป้งเคยนอนตีสี่ตีห้าทุกวันนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่กินสเต็มเซลล์นี่3 ทุ่มนี่เริ่มม้อยกระล่อแล้วนะคะ ไม่เกิน4 ทุ่มก็หลับแล้ว ก็เรียกว่าเขาจัดตารางชีวิตนะคะ จัดตารางเวลาให้เราได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนะคะ พอเราได้นอน เต็มที่นอนก่อน4 ทุ่มนะคะเขาเรียกว่าช่วง5 ทุ่มนะคะถึงเที่ยงคืนประมาณ5 ทุ่มถึงตี 2ประมาณก็แล้วกันนะเผื่อไปกว้างๆ4 ทุ่มถึงตี 2นะคะ ก็คือ ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนนะคะ จะผลิตฮอร์โมนที่ เขาเรียกว่าหลั่งสารอะดรีนาลีนเวลาที่เรานอนเราจะหลับลึกเราจะรู้สึก มีความสุขสดชื่น แล้วก็ จะผลิตคอลลาเจนให้กับร่างกายเราด้วยนะคะ ก็คุณแป้งเองก็ จากที่ตอนนี้64แล้วนะคะอายุจากที่แบบหน้าเริ่มย้อยเริ่มคล้อยแล้วก็ผิวเริ่มหยาบเริ่มก้านตอนนี้สังเกตดีๆนะคะริ้วรอยก็เริ่มจางลงแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็ยังขับฝ้าออกมาเรื่อยๆนะคะมันจะกระทุ้งเอาฝ้าออกนะคะ ก็ยังนะออกมาเรื่อยๆนะคะ <coughs> ความหมองมันจะดึงออกมาดึงออกมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูนะคะ คางเริ่มเป็น V shape แล้วนะคะ แล้วก็ ตรงร่องน้ำหมากตรงนี้เริ่มนะสังเกตเห็นรอยมันตื้นขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆตื้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณแป้งคิดว่ากินอีก ไม่กี่เพลานะคะ ก็จะดีขึ้นตรงนี้นะคะร่องลึกก็เริ่มมองเห็นว่าเหลือเล็กนิดเดียวแล้วนะคะ ก็เรียกว่าสุดยอดนะคะสเต็มเซลล์ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเขาจะรูปร่างเหมือนซองจดหมายนะคะ พกง่ายพกสะดวกแล้วก็ข้างในเขาจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ วิธีทานก็ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราแค่ฉีกซองนะคะเขาจะมีร่องให้สำหรับฉีกเห็นไหมคะ มันจะเป็นเหมือนเขาเททับนะคะทับแล้วก็กรีดไว้เป็นแถบนะคะแล้วก็ กรีดไปตามแถบแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ กรีดไปตรงๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาขยับดูจะมีรูเล็กแค่นี้นะคะเพื่อกันการสำลักกันการหก กินแล้วไม่สำลักแน่นอนนะคะวิธีกินก็คือ เอาลิ้นกระดกขึ้นแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เทไปใต้ลิ้นค่ะ มันจะแตกยิบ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 อยู่ข้างในแล้วก็เป็นน้ำนะคะ เราก็อมไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ต้องทานน้ำนะคะอมไว้สักพักหนึ่งก่อน สูตรใครสูตรมันนะคะสำหรับสูตรพี่แป้งนี่ อมไว้สักพักไม่ดื่มน้ำนะคะเพราะว่ามันรสชาติมันอร่อยเข้มข้นแล้วมันไม่หวานจนเกินไปไม่เปรี้ยวมาก มันอร่อยมากๆเลยนะคะให้มันละลายไปใต้ลิ้นเนี่ยไปในกระพุ้งแก้มกระพุ้งปากเนี่ยเพราะว่าตรงบริเวณนี้จะเป็นตัวที่แบบ เขาเรียก มันจะดูดซึมสารอาหารเข้าไปในเขาเรียกว่า ผ่าน ตัวใต้ลิ้นแล้วก็กระพุ้งแก้มเนี่ยก็คือจะดึงนะ เป็นตัวแบบเหมือน เป็นตัวที่ซึมได้เร็วค่ะดูดซึมได้เร็วแล้วก็ไปที่ประสาทโดยตรงนะคะวิ่งไปที่สมองแล้วก็วิ่งกลับมา ที่ร่างกายไปทั่วสารพางกายนะคะเพียงซองเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยนะคะมันเห็นผลเร็วมากกินไปเนี่ยไม่เกิน10นาทีนะคะถ้าทำคนกินใหม่ๆจะรู้สึกอาการที่ตัวเองเคยเป็นนะคะไม่ว่าใครจะเคยเป็นอะไรมามันจะกระทุ้งเลยอย่างคุณแป้งกินวันแรกเนี่ยกระทุ้งลูกตาเนี่ยโอ้โหบวมนะบวมน้ำตาไหลพร่าทุกวันนี้น้ำตายังไหลอยู่นะคะแต่ไม่บวมแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดนะคะแต่วันแรกเนี่ยโหปวดแสบปวดร้อนนะคะทุกทรมานเหมือนตอนที่เราเป็นตาอักเสบนะคะต้องไปหาหมอแต่อันนี้มันอักเสบเหมือนกันแล้วก็ เจ็บปวดเหมือนกันแต่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาเราดีขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกเหมือนพร่าผ้าที่ตานะคะแล้วก็มีน้ำตาไหลตลอดเวลานะคะ แต่ตอนเช้านี่ตาจะแห้งละ น้ำตาไม่ไหลละแต่พอบ่ายๆที่เราใช้ไลน์เยอะๆน้ำตาเราจะแบบไหลออกมาเหมือนมันจะป้องกันนะคะตาเราไม่ให้แบบว่าแห้งจนเกินไปนะคะเพราะเราส่องไลน์ทั้งวันนะคะแล้วสังเกตขอบตาก็จะดำเพราะว่าความที่คุณแป้งนอนแบบ ตี 4 ตี 5มาเป็นระยะเวลาเกือบ20 ปีนะคะตี 2มั่งตี 3มั่งนะคะนานๆจะได้นอน 4-5 ทุ่มสักครั้งหนึ่งก็เพราะร่างกายมัน มันฝืนนะคะ มันไม่ยอมนอนนะคะ คือจริงๆเราง่วงแต่เราไม่นอนเพราะเราต้องทำงานดึกๆนะเราทำงานผ่านออนไลน์ดึกๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าสมองมันแล่นนะคะ ก็เลยกลายเป็นติดเป็นนิสัยทำให้คุณแป้งเนี่ยนอนดึกทุกวันเลย แต่พอมากินสเต็มเซลล์มันจับให้เรานอนนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเพราะเรานอนดึกนะคะ ตาเรามันเลยคล้ำเห็นไหมคะ มันก็คล้ำลอยออกมานะคะ ปกติเนี่ยจะคล้ำมากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าพอกินสเต็มเซลล์ความคล้ำมันก็ คล้ำมันดันออกมานะคะ แล้วมันก็ค่อยๆลดลงตอนนี้เหลือแค่หัวตานิดเดียวนะคะ แล้วก็ ฝ้านะคะฝ้าที่มันซ่อนอยู่ข้างในก็ถูกดันออกมาก็โอ้โหสุดยอดมาก มันไวมากนะคะ เห็นซองเล็กๆอย่างเงี้ยประสิทธิภาพสูงมากนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สั่งไปทานนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่งสเต็มเซลล์ไปทานด้วย แขนข้างนี้ที่ยกไม่ได้ ตอนนี้ยกได้สูงสุดแล้วค่ะ แล้วก็เกาหลังได้จากที่ไม่เคยเกาหลังได้เลยนะคะ เจ็บมากๆตอนนี้เกาหลังได้แล้วทั้งด้านหน้าด้านหลังแต่ถ้าตรงนี้ยังติดนิดหน่อยนะคะ ยังรู้สึกว่าถ้าเกาจะเจ็บนิดๆตรงบริเวณนี้นะคะ ยังตึงๆอยู่แต่ข้างบนนี่ได้แล้วค่ะ สบายมาก ก็มีความสุขขึ้นเยอะเลยสำหรับ ชีวิตที่ปรับเปลี่ยนนะคะ สุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ทาน Rocenta นะคะของ Dynace นะคะ Global ซึ่งเป็นตัวที่ พระเอกนางเอกของเขาเลยนะคะ พระเอกของเขาก็จะมีตัวลูกอมนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะสั่งมาอยู่ลูกอมลดน้ำหนักเพื่อลดหน้าท้องเพราะตรงนี้ตอนนี้แบบ กินนอนกินนอนหน้าท้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตัวนางเอกนะคะ ก็คือ Dynace Rocenta นี่เองนะคะ ที่จะช่วยดูแลผิวพรรณสุขภาพ แล้วก็ความสดใสให้กับคุณนะคะ คุณจะดูไม่แก่และคุณก็จะดูไม่เหี่ยวนะคะ ไม่แบบว่า ไม่แบบหมองคล้ำอะค่ะผิวพรรณคุณจะสดใสแล้วก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คุณแป้งก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยตรงนี้เริ่มยกขึ้นแล้วโอ้โหชอบใจมากขอให้ตรงนี้ยกนะคะ แล้วคอไม่ย่นพอแล้วนะคะ เป็น 60 วัย 60 ที่มีความสุขมากๆแล้วค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับ Dynace Rocenta นี้นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ คุณแป้งฝากไว้ด้วยนะคะ ใครยังไม่สั่งรีบสั่งมาทานนะคะ อย่าไปคิดอะไรเยอะสั่งมาทานก่อนค่ะ เดี๋ยวธุรกิจตามมาทีหลังนะคะ เมื่อเรากินดีแล้วธุรกิจจะเกิดเองค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ รายได้มาจากสเต็มเซลล์ง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมสั่งนะคะ สั่งกินก่อนค่ะ แล้วจะรู้ว่ารายได้มาอย่างไรนะคะ บ๊ายบาย